น่าจะเป็นถ้าปรึกษาครูเต้นน่าจะเป็นช่วงเต้นช่วงหัวไหล่ครับผม ถ้าจำไม่ผิดนี่น่าจะเป็นชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยสิ ทุกอย่างน่าจะจบลงในจังหวะชูวับชูวับครับ ครับก็ถือว่าเป็นคนที่ขยันหมั่นเพียรครับแม้ว่าจะดึกดื่นขนาดไหนฤทธิ์ไม่หลับไม่นอนครับผมยังคงซ้อมเต้นต่อไปครับ ดีใจดีใจด้วยดีใจด้วยสมแล้วที่ได้ดีจนถึงทุกวันนี้ครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมเอ๊ะแต่จำได้เว็บนี่ไม่ใช่เว็บ
แต่
YouTube นะ จำได้ว่ามีคำว่าทูบแต่ว่าไม่มั่นใจว่าอะไรนะครับผม
ไม่ต้องไปถึงขั้นนั้นครับ
ครับ ครับผมครับ
พอยังครับ
พอแล้วครับจบลงแค่ตรงนี้ครับผม
แต่ห้องพี่อยู่ตรงข้ามห้องลิฟต์นะครับ
ใช่ครับทำไมครับ
ตอนนั้นครับเที่ยงคืนสิบห้า จำไม่
จำอะไรดีขนาดนั้นเนี่ย
จำไม่ได้ว่าฝนตกไหม แล้วตอนนั้นก็ไม่มีคนอาบน้ำด้วย
ลอกเลียนแบบกูอีกทั้งดุนเลยครับ
ผมเพิ่งเลิกงานมาครับเปิดประตูห้องเข้ามาตอนนั้นก็หิว ว่าจะชวนพี่ไปกินพิซซ่าซะหน่อย
เดี๋ยวนะแบบนี้ก็ได้เหรอ
ได้
อ่ะอ่ะ
แล้วพี่สาบานไหมว่าเรื่องนี้คือเรื่องจริง
ผมยังไม่สาบานคุณจะเล่าอะไรเมื่อวาน
เออ เออ
เอาคุณเล่ามาก่อนดิ
ห้องลิฟต์กับห้องพี่โน่อยู่ตรงข้ามกันครับ
อ่านี่ใช่เรื่องจริง
ตำแหน่งห้องนี่จะเป็นแบบทุกอย่างจะเป็นแบบตรงข้ามกันหมดเลย
ใช่ครับ
มุมที่พี่โตโน่เห็นลิฟต์คือมุมเดียวกับที่พี่โตลิฟที่พี่ลิฟต์
นี่ คนแบบนี้พอเจอแฉแล้วปากคอสั่นครับผม
มุมที่พี่โตโน่เห็นลิฟต์ก็คือมุมเดียวกับที่ลิฟต์เห็นพี่โตโน่
ผมทำอะไรครับ
พี่ก็ซ้อมเต้นอยู่เหมือนกันนะครับ
ท่อแม่สุดคูณ
ไม่ครับพี่ซ้อมเต้นแต่ของพี่เป็นเพลงร็อกครับ
เพลงล็อก
ให้ทำยังไงก็โดนทำยังไงก็โดนทำยังไงก็อ้าทำยังไงก็อ้าทำยังไงก็จะอ้าทำไม่จะไม่ตายมันไปเล่นจังหวะด้วยทำยังไง คิดเอาเองแล้ว เข้าไปถึงพี่ก็หยุดพอดี
คนที่ผมแคร์ที่สุดตอนนี้คือความรู้สึกของแม่ผมครับ
โอ้
ครับ
โทษนะ พี่ไม่แคร์แม่กูเลย โอ้
ครับก็ถือว่าเป็นมุกตลกตลกสนุกสนานเฮฮากันไป
ซึ่งมันไม่ใช่เป็นเป็นเรื่องล้อเล่นกันนะครับ
ครับเป็นเรื่องล้อเล่นครับผม ครับไม่ได้ทำกันจริงๆนะครับก็
ครับ
ครับเข้าเรื่องกันเถอะครับเราก็สัพเพเหระกันนะครับอยากจะอยู่นานๆเพราะคิดถึงทุกคนนะครับก็หมดแล้วหมดเรื่องราวที่จะเล่าแล้ว
ได้ได้
คราวนี้ให้ผม
ขึ้นมาขึ้นมาไม่ไหวจะลงไปไหนนักหนาเนี่ยเอะอะควบควบคุมพฤติกรรมไม่เคยอยู่เลย
ครับให้ทำอะไรต่อครับ
ก็จริงๆแล้วไม่มีอะไรหรอกที่คุยกับพี่มาตั้งนานเนี่ยสรุปคือ กี่โมงแล้วนะ
ทุ่มครึ่งเลยครับ ครับผมเป็นคอนเสิร์ตที่โคตรคุ้มครับผม ครับร้องแม่งพุ่งไปห้าเพลงปาไปสองชั่วโมงกว่าแล้วครับ ครับ ผมบอกตรงใช่ก็อตเซเว่นเขาเขาเป็นเกาหลีครับเขาดังเขาหล่อครับแต่ไม่มีใครที่เขาให้ใจคุณได้เท่ากับลิศแล้วล่ะครับผม
อย่าพูดถึงเขาเลย
ครับผม
เดี๋ยวเขาเห็นคลิปลิสเต้นของเขาเนี่ย
เฮ้ยผมชอบมากไอ้ท่าเนี่ย ครับผมท่าพระเจ้าเชตูนเนี่ยครับผม
ไม่ใช่
เดี๋ยวกูโดนแฟนคลับเขาด่าอีก ผมพูดเล่นนะครับอ่ะ
มามาเข้าเรื่องกันครับ
ครับผมเข้าเรื่องได้ครับ
คือเอาตรงๆเลยว่าเนี่ยผมดูละครคุณเรื่องอะไรนะครับ
ครับ
เรื่องอันเนี้ย
กรรมเทพซ้อนกลครับ
กามเทพซ้อนกลที่คุณเล่นเป็นหมอเนี่ยคุณมีนางเอกใช่ไหมครับ
ครับ เอาเรื่องบ้าบออะไรไม่มีนางเอกครับก็ต้องมีนางเอกสิครับใช่ครับ
ครับนางเอกชื่ออะไรนะครับ
ชื่อนิชาครับ น่ารักมากครับ
อยากจะบอกนะว่า ใช่น่ารักจริงเพราะว่าลิศเคยเจอตัวจริงเขาแล้วครับตอนนั้นไปกินก๋วยเตี๋ยวแบบเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวแบบธรรมดาธรรมดาเลยแล้วก็เจอเขาเขาก็แบบว่าเหมือนกับว่าคงรู้จักว่าลิศเป็นน้องพี่ก็แบบว่ามีการแบบส่งยิ้มให้ลิศอะไรอย่างเงี้ยคือลิศยังไม่ทันได้ยิ้มให้เขาเลยนะ คือเขาก็แบบส่งยิ้มให้ลิศแบบ คือเอาตรงๆอ่ะในใจตอนนั้นคิดว่า ชอบกูแน่ๆ
ไม่แปลกครับไม่แปลกเพราะว่านิชานี่เป็นคนที่รักหมามากนะครับผม โดยเฉพาะหมาพันธุ์เล็กๆพวกหมาปั๊กพันธุ์ชิสุนะครับนิชาเขาจะยิ้มเขาเจอแล้วเขาจะยิ้มเขาหยอกเล่นแล้ววันนั้นใครจูงเราไปอ่ะ ทำไมเราถึงได้ไปนั่งขออาหารเขาอยู่ตรงนั้น เจ้าของเราไปไหน
ไม่ใช่หมาป่ะ ไม่ใช่หมา
ครับใช่ครับก็คือนางเอกนิชาน่ารักมากดีใจมากที่ได้ร่วมงานด้วยครับ
ครับ ทีนี้ครับพี่
ครับแล้ว
มีเรื่องอยากให้พี่ช่วย
ครับ
วันนี้เรามาอยู่ที่เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ที่ก็อตเซเว่นมาจัดที่นี่ไม่ได้
ใช่เพราะกัดจัดที่เมืองทองนู่นนะครับผม
อย่าตอกย้ำสิ
ครับ ครับ อย่าไปแคร์ดิอยู่ที่ตรงนี้สถานที่ไม่เกี่ยว
หัวนมมาเหรอ
พูดถึงเรื่องนางเอกผมทำไมครับ
ครับคือเราอยู่กันที่นี่เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ซึ่งปกติเขาจะจัดละครเวทีกัน
ครับ ใช่ครับ
วันนี้รีบมาจัดคอนเสิร์ตที่นี่ นี่ก็อยากเล่นละครเวที แต่ประเด็นคือ ยังไม่มีนางเอก อยากคือพี่อ่ะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านผู้หญิง คือถ้าไปสอบอะพี่คงได้เป็นด็อกเตอร์เลยอะ
ละครเวทีที่จะเล่น เรื่องทาสเหรอ เรื่องเรื่องอะไรหรือว่าเรื่องเกี่ยวกับช้างไหม หรือว่านางสิบสองหรือเปล่าหรือยังไงเกี่ยวกับเรื่องอะไรพอจะเดาได้ไหมเป็นแนวแอคชั่นดราม่าโรแมนติก
เป็นเป็นเรื่อง เป็นเรื่องความรักเนี่ยเกิดอยู่ในโรงพยาบาล
โรงพยาบาล
ใช่อยากได้นางเอกที่ เป็นเบาหวาน
จำกัดไหมว่าต้องเป็นผู้หญิงผู้ชายเป็นอะไรอย่างนี้หรือหรือว่าคือนักแสดงเราต้องเล่นได้หมดนะ
ไม่
ผู้ชายก็ต้องเล่น
ทำไมพี่คำถามพี่โง่เลยวะ ก็บอกอยู่ว่านางเอกนางเอก
ตอนผมโดนด่าทำไมหัวเราะสะใจขนาดนั้นล่ะครับ ก็นางเอกแนว
นางเอกนางเอก
ที่เหมือนกับจะเป็นเบาหวาน
ใช่เพราะว่าเรื่องเกิดในโรงพยาบาล
ใครจะอยากเป็นนางเอก ผมลงไปเลือกผมก็เกรงใจแล้วเนี่ยคือยังไงเอาดีๆ
รอเล่น เบาหวานไม่ใช่บอแต่ว่าสเปคนี่แหละชอบคนโตโต
เออ โตโต
ใช่ ไม่ใช่โตโตอ่ะ โตโต
เอาน่าจะพอมีอยู่
ลงไปหากันก่อนไหม
ได้เดี๋ยวลงไปหา
เดี๋ยวลงไปหาก่อน
ลิ้นหาซ้ายเดี๋ยวพี่หาขวาแล้วนะ
ได้ เล็งก่อน
พี่ว่ารอบเมื่อวานน่ะเรา นั่นไงใส่เสริมส้นสูงจะตกอีก โอ้ยลิดเอ้ย มึงนี่ไม่เปลี่ยนจริงๆนะ
ได้ไหมพี่
ใจเย็นๆสิเพิ่งเดินเนี่ย
ยังไม่เจอคนโตๆเลยตอนนี้ ทำไมทุกคนต้องนั่งกันท่านี้ด้วย
เราไม่ได้จะมาล้วงกระเป๋าครับไม่ต้องกลัว ความรู้สึกเขาคือว่าการคัดเลือกนางเอกเนี่ยมันเราต้องดูที่แววตานะว่าแบบคนไหนเขาแบบกล้าสู้ตาหรือเปล่า มีคนกล้าโยกด้วยว่ะ มองตาฉันสิมองตาฉันสิ
พี่พี่ได้เห็นคนหนึ่ง
คนไหนคนไหน มุ่งตรงไปเลยมุ่งตรงไปเลยคนไหน
เสื้อเขียวข้างหลัง
เสื้อเขียว นั่งข้างผู้ชายเหรอ คนไหน
ใช่
เอา
อุ้ยสองคนเลยนี่หว่า
สองคน อ่ะลุยเข้าไปนิดลุยเข้าไป เฮ้ยไม่ไม่ไม่ลุยไม่ลุยพี่ว่า
พร้อมไหม ไม่เอาเหรอ
ฮะ
เป็นนางเอกละครเวทีนี่เลยนะ
ไม่เป็นไรจะได้หรือไม่ได้อีกเรื่องหนึ่ง
เพราะว่านี่ยังไม่ได้เลือกนะผมแค่เหมือน casting
ขอคุยด้วยหน่อยขอคุยด้วยก่อนขอคุยด้วยก่อน
ได้ได้
เราเจรจาเขาก่อนดีกว่าครับเออเชิญคุณเสื้อสี
เอ๊ะแต่ว่าผมเห็นตรงนี้เนี่ยอยู่กันเป็นโขงเลยนะครับ
เอาไหมให้เอาไหมจัดการเลยไหม
พูดผิดอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นแก๊งเป็นแก๊ง
เฮ้ย
สามคน
แฟนคลับนะไม่ใช่ตัวบีบิส ไม่รู้จักอีกตัวบีบิส
ตัวอะไรวะ
ครับผมเป็นเอ่อวัวแอฟริกาครับ ที่ตามหาสายฟ้าจะวิ่งตามหาสายฟ้าช่างเถอะครับ
ตรงนี้ได้สามคนนะมาดูด้านนี้
สรุป
มาดูด้านนี้บ้าง
เฮ้ยอยากจะขึ้นไปข้างบนจังเลย มีสลิงไหม เดี๋ยว
พี่โน่พี่โน่
ครับ ครับ
อันนี้โตพอไหม
คนนี้ ผมไม่กล้าเล่นครับ
เอาไปไหน ได้ข่าวว่าช่องสามด้วยกันนี่
ครับ
เดี๋ยว
ครับทำไมครับลิศ
เผื่อได้ร่วมงานกันไง จะเอาในจอก่อนหรือนอกจอก่อนดีล่ะ
เอาเอาในใจก่อนดีกว่าครับลิศ ลิศ
มาสแกนแถวนี้ก่อนด้านนี้ก่อนจะเขินเขินอะไรเนี่ย
ครับครับ
เจอผู้หญิงมาตั้งกี่คนต่อกี่คนแล้วยังจะมาเขินอีก มีอีกหนึ่งคนพี่
ครับ
ที่เห็น กระเป๋าน้ำตาลกระเป๋าอะไรเนี่ยโค้ช
โอ้โหโค้ช โค้ช
สนใจไหมพี่พี่ว่าเป็นยังไง
ดูแววตาเขาเขาสู้หรือเปล่า
สู้ไหม จริงๆก็ได้ทั้งคู่เลยนะสองคนข้างๆกัน
เออมี target ของมันนะไอ้นี่ ครับ เอานะเลือกไว้ยังตัดสินใจยังเอาคนเอาสักคนหนึ่ง
พี่เอาใคร ทางนู้นเขาชี้ว่ะพี่ ทางนู้นเขาชี้เหมือนแบบ วอนน่ะ
เอางี้ง่ายแล้วก็รวบรัดจะได้ไม่นานมากลิศเลือกมาคนหนึ่งพี่เลือกมาคนหนึ่ง โอเคไหม
ใช่
แล้วก็เอามาตัดสินกันว่าใครจะเหนือกว่ากัน
สนใจไหมครับเป็นนางเอกละครเวทีลิเลยนะ
คนนี้เหรอ
ไม่สนหรอ
สู้ไหม
นิดนึงนะ
เราพร้อมจะสู้เขาไหม
เป็นยังไงเสื้อน้ำเงินด้านนั้น
สู้ไหม ข้างบน ข้างบนใครกล้าสู้ยืนดิยืนยืนหน่อย
ผมเห็นเด่นมากเลยตรงนั้นน่ะอยู่ตรงวิงนั้นน่ะ
เออว่ะเด่นจริงวะลิศ ผมอยากรู้ที่นั่งตรงนั้นบัตรเท่าไหร่ครับ
ผมไม่ได้อยากรู้ว่าที่นั่งตรงนั้นบัตรเท่าไหร่ตรงนั้นเนี่ยเขาจุน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ
สู้ไหม เราสู้ไหม
สู้ไหม
นางเอกละครเวทีคนแรกในชีวิตลิศ
คน คนที่สองคนที่สองเมื่อวานคนแรกวันนี้เป็นคนที่สอง
เออว่ะครับคนที่สอง
อืม
อะไรนะครับ ของลิศ
ของลิศของลิศละครเวที ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อยากเป็นของพี่โน่ไม่ได้เพราะว่าลิศเป็นแล้ว เขาไม่สู้อ่ะมาด้านนี้
เรื่องของเราเอาไว้ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปเคลียร์ เออลิศเลือกมาลิศเลือกมาได้อย่างคนหนึ่ง
เนี่ยเขียวน้ำเงินแดง นี่มันไฟจราจรหรือเปล่าเนี่ย
คือผม ผมสังเกตเสื้อแดงนี่ยังเคืองตอนที่มึงบอกเป็นโขงอยู่ เขาซื้อบัตรราคาขนาดนี้ มาพูดเขาเป็นช้าง
ผมไม่ได้พูดผมจะพูดว่าเป็นแก๊งผมพูดผิด
โคตรไม่ใกล้เคียงเลยเขาว่าแก๊งกับโขงยังจะมาแก้ตัวอีกลิศเอาคนไหนเอามาคนหนึ่ง
น้ำเงินไหมเขาชี้เขาทุกคน
อ่ะน้ำเงินหนึ่งแล้ว
ทุกคนเขาชี้น้ำเงินกันน้ำเงินหนึ่งคนอ่ามีคนเห็นด้วย
ครับ ครับ
แดงกับเขียวพี่ชอบสีอะไรเอาเลือกที่สีละ มีนี่ด้วยมีช้อยเพิ่ม
เสื้อยีนเนี่ยเหรอ
ยีนยีน
เออดู rock and roll ดีป่ะ ใส่กระโปรงสีฟ้าสักด้วย เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวไม่หื่นไม่หื่นนี่แฟนคลับลิศ
เอาไป
ครับ
ครับผม ก็ได้แล้วนะน้องน้องเสื้อน้ำเงินคนหนึ่งใส่แว่นคนหนึ่งละคนหนึ่งละ
น้ำเงินน้ำเงิน พี่เลือกอีกคนหนึ่งพี่เลือกอีกคนหนึ่งเนี่ยสามสามคนนี้ที่อยู่เป็นแก๊งกันเนี่ย
ผมชอบเสื้อแดงอ่ะคือเขาเขามีแววตาที่แบบเหมือนกับ แบบพ่อพ่อแง่แม่งอนอ่ะคือแบบ
อ๋อ เหมือนแบบเหมือนแบบจะไม่อยากแต่ก็
แบบนึกออกไหมเวลาผู้หญิงงอนแล้วหรือว่าแบบตัดพ้ออ่ะแบบเขามองผมผมว่ามันจะต้องแบบอินอ่ะตรงเนี้ยเออมีฉากตบจูบไหมเรื่องนี้ตบจูบ
ไม่มี
ไม่มีด้วย
ไม่มีฉากตบจูบไม่ชอบความรุนแรง
แต่เป็นต่อยแทน ล้อเล่น
ตุ๋ยท้องเลย
ผมว่านี่แหละน้ำเงินกับแดง
เป่ายิงฉุบกัน
คน คนละมุมมุมแดงกับมุมน้ำเงิน stage เราเอานวมมาเปล่า นะสองชื่ออะไรครับ มิวสวัสดีนะครับมิวเราล้อเล่นนะอะไรที่ตลกตลกครับ โดนทุกวัน บอกโดนทุกวันมิวชื่ออะไรครับ ปอม บอม
บูมเนี่ย บูม
จอบอมกับมิวครับบอมกับมิว
ครับ
ครับ
นี่เป็นตัวแทนของบอม พี่เป็นตัวแทนของมิว
เขาไม่ได้ชื่อบอมเขาชื่อบอม เรียกให้เกียรติแฟนคลับด้วย ใช่ไหมครับด้วย
เอาเอาไง
บอม
อ่า
ครับ
โอเคกติกาสากลคือเป่ายิงฉุบกัน
ครับ
นี่เป็นตัวแทนของบุ้ม พี่เป็นตัวแทนของมิว
ครับ
อ่า
กี่ที่สาม
สองในสองในสาม
โอเคเมื่อวานผมแพ้ไปแล้ว เย้ มิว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 บอม พี่สู้เขาสู้สู้ ครับโอเคได้แล้ว
ได้นางเอกแล้วจากการเป่ายิงฉุบ
ได้นางเอก เอ็ม วีแล้ว ครับผม
ทีมงานครับเตรียมตัว มาล็อกตัวไปได้เลยนะครับ
ครับผมขอกุญแจมือด้วยนะครับผม
ยังไม่ต้องไปตอนนี้ยังไม่ต้องไปตอนนี้
ยังยังใจเย็นใจเย็นครับ
นั่งดูไปก่อนอีกแป๊บหนึ่งทีมงานจะมาล็อกไป
โอเคหานางเอกให้แล้วก็ขอให้
ได้นางเอกแล้ว
โชว์ต่อไปของริบราบรื่น
ครับ
ครับ
พี่ก็ยังไปไม่ได้อยู่ดี
ครับ
จบแล้วความตลกของพี่จบแล้ว
ครับ
โอเค
มันเป็นคอนเสิร์ตที่แปลกที่สุดในชีวิตของพี่เลยรู้ไหม ความรู้สึกตอนแรกเหมือนประชุมสัมมนาอะไรสักอย่างครับที่นั่งก็ดูหรูหรามากครับ
โอเค
จะ คือ
ก่อนที่พี่จะไป ก็อยากร้องเพลงกับพี่ เรายังไม่ได้ร้องเพลงด้วยกันเลยวันนี้เจ้าทุยไม่นับ
เพลงความหมายดีๆโรแมนติกอย่างนั้นทำไมเราไม่ชอบอ่ะ
ในเพลงนี้เป็นควายเมื่อกี้ ก็นะครับก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่โน่มากนะครับที่มาเป็นแขกรับเชิญให้กับฤทธิ์ ขอบคุณพี่ที่คือตั้งแต่ตอนแรกที่ติดต่อพี่โน่มาคือรู้ว่าเขางานหนักรู้ว่าเขางานแน่นรู้ว่าเขามีคอนเสิร์ตที่ต้องทัวร์ทุกวันนะครับแต่พี่โน่ก็ยัง สละเวลามาเป็นแขกรับเชิญให้กับฤทธิ์นะครับขอบคุณที่ ที่พี่เป็นพี่ของฤทธิ์แบบนี้มาตลอด ขอบคุณที่พี่ไม่เคยทิ้งฤทธิ์ไปไหน ขอบคุณที่พี่เป็นพี่ชายที่คอยดูแลฤทธิ์คอยดูแลเอาใจใส่โดยเฉพาะความรู้สึกของฤทธิ์ ขอบคุณที่พี่อยู่กับฤทธิ์แบบนี้ ไม่ว่าพี่จะดังแค่ไหนพี่ก็ไม่เคยลืมน้องคนนี้ นี่แหละคือความดีของพี่ เมื่อวานซึ้งไปแล้ว ฤทธิ์จะไม่เสียน้ำตาให้พี่อีก วันนี้ก็ ร้องเพลงกันไหม
ได้ อืม ขอพูดอะไรถึงฤทธิ์หน่อยแล้วกันนะครับเมื่อวานนี้ไม่ไม่ได้พูด ก็คือว่า พี่เป็นคนที่โชคดีมากๆนะครับที่ ได้มีน้องชายที่ ถึงแม้ว่า จะไม่ได้เป็นญาติกันจริงๆนะครับได้มีความผูกพัน แฟนคลับเราก็รักกัน ไม่ต้องการแข่งขันจบไปนานแล้ว นี่คือชีวิตจริงนะครับนี่คือความภาคภูมิใจที่ผมยังได้ยืนอยู่ข้างๆฤทธิ์อยู่ นะครับในเรื่องของชื่อเสียง ดังหรือไม่ดังมันไม่สำคัญหรอกครับ มันสำคัญที่ว่า ความเป็นพี่น้องมันยังอยู่เหมือนเดิมไหม สิ่งที่มันมีค่ามากกว่านั้นคือแฟนคลับของฤทธิ์ยังรักฤทธิ์แล้วก็รอฤทธิ์มากๆผมปลื้มแล้วก็ภูมิใจแทนหาได้ยากมากๆนะครับ นี่เป็นรอบสุดท้ายแล้ว ทุกวินาทีมีความหมายมากๆนะครับสำหรับความรู้สึกของ ฤทธิ์แล้วก็ของทุกๆคน ขอให้ทุกคนมีความสุขกับน้องผมไปจนจบคอนเสิร์ตได้ไหมครับ เพลงนี้ ผมเป็นคนเลือกเองนะครับชื่อเพลงว่าเพื่อนใจตอนแรกก็ไม่คิดว่าฤทธิ์จะเป็นคนเลือกที่จะเอามาร้องเพราะว่ามันคนละแนวกันกับฤทธิ์นะครับแต่ก็ดีใจ เพลงนี้ไม่ใช่แค่ความสัมพันธ์ ของเราอย่างเดียวที่มันเหมือนกับต้องคู่กันนะ มันถึงจะไปรอด มาด้วยกันนะตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ แต่มันเป็นความสัมพันธ์ของทุกคนที่มีให้กับฤทธิ์ด้วยนะครับผมมั่นใจว่าทุกคนเป็นเหมือนหัวใจของผู้ชายคนนี้การที่จะรับผิดชอบทั้งเรื่องของการเรียนเรื่องของการงาน ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ที่เขาสู้ได้เป็นเพราะทุกคนรักเขาขอบคุณแทนน้องชายผมด้วยนะครับ เพลงต่อไปนี้หลายคนอาจจะทั้งคุ้นหูและไม่คุ้นหูนะครับถ้าร้องได้ก็ช่วยกันร้องถ้าร้องไม่ได้ก็ ผมอยากเห็นทุกๆคนจับมือกันแล้วก็ชูมือขึ้นมาจังเลย นะครับ บางคนอาจจะไม่รู้จักกันแต่ว่าช่วยจับมือกันแสดงถึงความ รักความเป็นมิตรภาพความเป็นกลุ่มก้อนเดียวกันไม่มีการแบ่งแยก ได้หรือเปล่าครับขอดูมือของทุกคน ที่จับมือกันกับคนนั่งข้างๆหน่อยได้ไหมครับ ขอดูหน่อยครับข้างบน ทำได้ไหมโอเคครับ สวยมากเออผมขอเซลฟี่รูปนี้ด้วยได้ไหมครับ ทีมงานขอกล้องมือถือหน่อย ชูไว้ ทีมงานมีมือถือเออยืมก่อนก็ได้ ไฟฟ้าไฟฟ้าแก้ม ถ่ายรูปให้หน่อย พี่มอสมา ผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงที่ไปเจอผมที่หลังมอครับแล้วก็ชวนผมมาสมัครเดอะสตาร์ รูปรวมให้กับทุกคนชูมือขึ้นมาสูงๆครับผมพี่มอสผมอยากได้ให้ครบเลยพยายามเลยนะพี่ครับผม